งวดนี้ก็ฝันว่าก็ได้กินข้าว
มา
ฝัน
ผู้หญิงเด้มันสูงเด้เขาหาบมาหาบมาเขาโดดว่ากินบ่เข้าข้อยก็บ่กินนะเนาะกินว่าซั่นจนอิ่ม
นั่น อืมค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาทุกทุกท่านเด้อค่ะเมื่อนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาสอบถามสร้างนะคะที่อยู่วัดป่าบังบดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีดีงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้สามศูนย์สองว่าสั่นค่ะงวดนี้เพิ่นจะฝันตัวใดเข้าไปติดตามพร้อมๆกันท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆเนาะค่ะทางช่องกะเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะแนวทางมีความเสี่ยงไปฟังความฝันเพิ่นจักคำเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันจังใดเพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงซอยปูอยู่นี่ล่ะค่ะเพื่อเพิ่นฝันดีเนาะงวดนี้ก็มาฟังเบิ่งค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายเห็นหน้าเห็นตาในเด้อ
ครับ
เจ้าว่าจังได๋ตีเลขจังได๋ก็ข้อยฝันว่าข้อยได้กินข้าวจะตีเลขจังได
จ้า ฝันหรอบ่ค่ะ
แม่น
ฝัน
งวดที่แล้วฝันได้ตัวใดก็งวดที่แล้วซื้อตัวใด
อ๋องวดที่แล้วก็ซื้ออันสองศูนย์สามเด้
โอ้สองศูนย์สาม
<laughs> บ่ตัด
กะเข้าปานนั่นตัวเนาะ
อ่า
อืม
ก็บ่ได้ตัดเดียว
บ่ได้ตัดเลนได้มาจังใดค่ะเลขตัวนี้งวดที่แล้ว
อืม โอ้ฝันเป็นซั่นนะ
ป้าดคือฝันแม่นแท้
ฝันแบบบ่จับใจจังซั่นล่ะเนาะปู่ <laughs> ฝันไปตัวทิศตัวแหลน
ค่ะ
<laughs> จับใจ
อืม
คืออันมา
งวดนี้ก็ฝันว่าก็ได้กินข้าว
ฝันว่าได้กินข้าว
แม่น
อ๋อ
เจ้าตีเลขตัวใดเขามันก็นำเก่าอยู่เด้อก็ว่านี่ข้อยคิดอยู่เนี่ย
อ่า
ฝันได้กินข้าว
แม่นบ่
ครับฝันว่าได้กินข้าว
อืม
อายุเท่าใดค่ะผู้กิน
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
นั่น สี่เก้าตัวฝันได้กินข้าวผู้ใดเอามาส่งค่ะ
อันที่มีผู้หญิงเด้มันสูงเด้เขาหาบมาหาบมาเขาโดดว่ากินบ่เข้าข้อยก็บ่กินนะเนาะกินว่าซั่นจนอิ่ม
นั่น อ
เขาเลี้ยงข้าว
ืม
โอ้
ก็สิบ่เศร้าบังบดอยู่นี่บ่ค่ะ
แล้ว
เพราะว่ามามาอันเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นบ่ค่ะ
แม่นไม้หักทับเด้เห็นบ่หัวว่านบ่มีหม้องสิอยู่
โอ
<laughs> ก็เลยมาเฮ็ดให้ปู่
้อันนี้อันนี้เป็นเมียสร้างเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาเฮ็ดหลังคา
ครับช่างยังอยู่บนหลังคาอยู่เลยครับ
สร้างบ่ฝันบ่ค่ะสร้าง
อืมฝันว่าได้กิน
บ่ฝัน
อ๋อ
ข้าวนะครับเนาะ
อือนี่แหละข้อยสิตีจั่งใดหรือสิอายุข้อยบ่
เขาหาบออกมาให้จักกะตาค่ะ
อันเบื้องเบื้องก็กระตาหนึ่งเบื้องนี่กระตาหนึ่งแต่เขาให้กระตาเดียวข้าวน่ะ
ก็สิเลขหนึ่งล่ะค่ะ
มันสิออกอายุข้อยบ่
ให้กะตาเดียวหนึ่งหนึ่งเท่าใด
ฮะ หรือสิออกอายุข้อยบ่สี่สิบเก้า
หนึ่ง แมนอยู่ครับสี่สิบเก้า
หนึ่ง
ข้าวมันก็เก่าอยู่แล้วเนาะ
สี่สิบเก้า
ครับ
อืม
ข้อยก็เป็นสี่แล้วเด้
อืม
ค่ะแต่ว่าเพิ่นให้กะตาเดียว
คืออยู่
หนึ่งสี่เก้า
แม่น ก็คืออยู่เด้
อืมคืออยู่ได้ห
เนาะ
<laughs> ครับ
นึ่งสี่เก้า
อืม
อืม
ก็คืออยู่
ค่ะตีซอยกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคือ
อืม
บ่แม่นชาวบางบดที่อยู่วัดนี่บ่ค่ะมาบอก
ก็บ่แน่แล้ว
เนาะ
ครับ
บ่แต่มีผู้มาเฮ็ดมาแปลงซอยปู่เพิ่นเข้าฝันโลดเด้อยู่นี่
อืม
เคยเห็นหยังแปลกๆบ่ค่ะมาอยู่นี่
บ่แน่ บ่
มีแต่ฝัน
บ่เคยเห็นมีแต่มีแต่ฝัน
แต่ว่าเพิ่นให้โชคอันคุณพี่ดูอยู่เนาะหันซื้อบ่ตัด <laughs> เสียดายแต่บ่หัน
ซื้อบ่ตัด
ได้ซื้อน้ำเพิ่นบ่อันมื้อสุดท้าย
บ่
เก้าหกน่ะ
<laughs> บ่ได้ซื้อแล้วบอกจำๆอยู่ก็บ่หูตรง
โอ้ยนั่งเฝ้าปู่ซื่อๆตัวนี้
แล้วบอกบอกอยู่อายุแล้วอายุแล้วแต่ข่อยก็บ่มันเป็นนั่นว่าคนบ่มีดวงคือว่าหั่นล่ะ
เออ
ครับ
คนที่มีดวงนี่ปุ๊บปั๊บอยู่หรอกอันนี้แล้วบอกไปเลยก็ยังบ่เอาหูใส่อยู่เด้
ค่ะ
ว่าขนาดสองศูนย์สามก็ยังไม่ได้เนาะโอ้ยครับ
บ่ บ่หันแล้วก็ อืม ฝันคักเลยบ่หันก็ได้
ก็สิหลายยังว่า
ครับ
อืม
วันนี้ฝันว่าเขาเอาข้าวมาให้กิน
แม่น
กินจนอิ่มเลยแหละครับ
อิ่ม
อืมแสดงว่าเลขเข้าแล้วค่ะเลขเข้าแล้วมันมักเลขตัวใดในใจบ่คะเนี่ย
อืมแสดงว่าเลขเข้าเลขเข้าแล้วครับ
มักเลขอายุเจ้าของนี่ล่ะ
สี่สิบเก้า
เก้าสี่สี่เก้าเฮ้ยเข้าแล้วค่ะ
แม่น
อืม
พี่น้อง
เพราะว่าของเจ้าของได้กินก็อายุเจ้าของตัวเขาก็น้ำเก่าเฮาก็เป็นสี่เนาะ
อืม
ครับ
ก็คิดไปจั่งซั้นล่ะ
ผู้หญิงหาบเขามาให้
อืม
ให้กระต้าเดียว
แม่น
อย่าลืมเด้อล่ะสี่หนึ่งผู้หญิงหาบเขามา
อืม
สี่หนึ่งเก้าเนาะ
ให้ให้ตาเดียวเด้
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
คืออยู่เด้
อืม
ครับ
สี่หนึ่งเก้า
คันบ่นี่ก็เอาไว้ยะ
ครับผม
อืมค่ะดึงก็ชอบเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ผู้อยู่นี่เพิ่นฝันคิวได้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่หันซื้อเลขบ่ตัดซื่อๆ
อืม
ซื้อเลขบ่เป็นว่าง่ายๆบ่ตัด
ได้ยังวะ
เพิ่นก็ซื้อ
สิได้
เสียดายนะครับเนาะ
แล้วแล้วเลยนะ
ได้แล้วยามได้ฝันพ้อเอง เออ
<laughs>
ยามได้สิฝันพ้อว่า
งวดนี้ละได้แท้เนี่ย
มันสิมาหันให้คือเก่าอีกบ่
อืม
ปู่เพิ่นให้ตัวใดบ่
ปู่ก็บ่ทันฝันมีแต่อัน
โอ้
เลขอันสูตรลูกศิษย์เพิ่น
เลขเลขสูตร ครับมีแต่เลขสูตร
งวดที่แล้วก็เข้าได้อค่ะ เข้าเลขสูตร
โอ้
ค่ะก็ความฝันกับลูกศิษย์เพิ่นฝันเนาะฝันเกี่ยวเนาะว่าหั่นโอ้แต่ว่าวัดป่าก็บ่ทันเจริญหยังเนาะค่ะ
งวดนี้ตัวใดสุดแล้ว โอ้
ครับกำลัง
คุณพี่
จ้ะ
สร้างอยู่นะครับดูหลังคา
กำลังสร้าง
ผม
โอ้ยค่ะเฮ็ดหยังก็ค่ะอยู่เทิงพุ่น
ครับ
มุงหนังคายปูไม่ออกก็ได้ไหมอายุกระซีบ่
อืม รั่วแล้วครับ
สังกะสี
หลังคารั่ว
งาใหม่ละ
ศาลาปูค่ะ
ครับผม
ขึ้นทางนี้เด้อเด้อ
หลังคาหัวฝนตกแห้งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลมมันลม
พี่ก็ก็
ลม
อืมค่ะ
ช่วยหลวงปู่สร้างนะครับเนาะ
ประตูลงมา
หนึ่งสี่เก้า
ค่ะก็เป็นเลขแม่เพชรเด้อค่ะ พี่น้อง คือเพิ่นมาเป็นจ้างอยู่นี่สงสัยเช้าบางบดไปบอกเพิ่น
ครับ ในป่าเนี่ยเนาะ
ในป่านี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเอิ้นอันบังบดเช้าบังบดเมืองบังบด
ครับ เมืองวังบดจะออกมาจากในป่านี้ใช่ไหมฮะ
โอ้เพิ่นหาบเขามาให้เนาะ
ครับ หาบข้าวมาให้
แต่ว่าเพิ่นให้กระตาเดียว เอาก็อย่าลืมกระตานี่บางท่านตีเป็นศูนย์เลยค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมตีเป็นตัวใดคอมเมนต์มาซอยกันเด้อค่ะ
ครับ แต่พี่
อืม
อ่าแม่เพชรตีหนึ่งสี่เก้านะครับ
อืม แม่เพชรตีหนึ่งสี่เก้า
ครับ
อายุเพิ่นพร้อมเนาะ
ครับผมอายุพร้อม
แล้วก็เข่ากระตาหนึ่งนี่ ขออนุญาต ตีเนาะ กะตาหนึ่งผู้ยิ่งหาบมาให้กะสิอาจจะเป็น สี่หนึ่งศูนย์ก็ได้
ครับ
ค่ะ เอาพี่น้องตีเป็นตัวใด
พิจารณาดู
คอมเมนต์มาจ้ะ
นะครับ
แม่เพชรนะคะเพิ่นกะ มาซอยปูเฮ็ด ผู้ที่เพิ่นได้ออกมาให้โชคลาภพี่น้อง
ครับ
ค่ะงวดวันที่สิบหก มิถุนายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
แม่เพชรนะครับเนาะ
กะอย่าลืมค่ะละเพราะว่าอัน
เป็นช่าง
สี่เก้านี่เป็นสี่หกก็ได้เด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่า มันตัวเดียวกันคือจังบ่หันละ อายุปูหกสิบเก้าออกเก้าสิบหกนะคะอ่ะ
ขอ ตั้งหน่อยครับอ่า
ค่ะ เห็นบ่ค่ะ
มีผู้หญิง
โอ้ยยุ่งกัดกันหลาย
มีผู้หญิงหาบข้าวมาให้กินนะครับ
ค่ะ
หาบสองหาบแล้วครับแต่ว่าให้อันเดียว
ให้อันเดียวไหมคะ
ครับ ครับพิจารณา
พิจารณาเป็นแนวทางค่ะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างซอยปูอยู่นี่เพิ่นก็ฝันดี กะบ่แน่เนาะเพิ่นอาจสิสงสารก็ได้แนว อันชาวเมืองบังบดเพิ่นเพิ่นสิออกมาเป็น
ครับ
หมู่บ้านออกมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ขนาดปู่ยังฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นความฝันของสร้าง
แม่เพชร
แม่เพชรค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ คือสี่หกนี่ก็มาจากสี่เก้าใช่ไหมครับ
ค่ะหันหัวให้เพราะว่าบางที่ก็แอบชอบชอบแอบมาหาค่ะ
อืม ครับ ได้กินจนอิ่มเนาะ
โอ้ยเลขเขาแล้ว แอดมินว่า
เอาข้าวมาให้กินนะครับ
อืมพี่น้องสิว่าจังใด
อายุสี่สิบ อายุสี่สิบเก้านะครับ
เป็นความฝันพี่น้อง ตีซอยกันความฝันนี่ต้องตีละเอียด บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใด ชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อตีเป็นตัวใดก็แชร์แชร์กันมาเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่เพชรที่เว้าความฝันสู่ฟัง
ครับผม
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะโชคดีมีชัย ให้มีโชคมีลาภมีโชคมันมันๆค่ะ พี่น้อง ค่ะเฮามีโชคมีลาภเฮาก็แบ่งเก็บแบ่งกินแบ่งทานนะคะสิได้หนุนดวงเฮาไปพร้อม มื้อนี้แอดก็มาแบ่งเก็บแบ่งกินแบ่งทาน ก็มาถวายปู่ ตามกำลังศรัทธาเนาะค่ะ ตามวัดต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เบิกทรัพย์นาคีขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ให้โชคให้มาเด้อค่ะพ้อกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยจ้า สวัสดีงามๆค่ะ